สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ ในทุกวินาทีที่ผ่านไปจะมีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นวินาทีละหนึ่งคนนะคะ อ้างอิงข้อมูลจาก Johns Hopkins University ที่ได้รายงานว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนติดโควิดในสหรัฐไปทั้งหมด หกแสนสองหมื่นสองร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งมากกว่าวินาทีที่มีทั้งหมดในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งก็คือ หกแสนสี่พันแปดร้อย วินาทีนะคะในหนึ่งสัปดาห์ อัปเดตข่าวโควิดรอบโลกนะคะ นอกจากอเมริกาแล้ว ประเทศอื่นๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง ล็อกดาวน์กันไปแล้วกี่รอบ และที่ไหนมีมาตรการอย่างไรบ้าง และหลังจากที่บางประเทศมีการออกกฎบังคับให้ประชาชนฉีดวัคซีน จะมีการต่อต้านเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า และสืบเนื่องมาจากโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดอย่างหนักใน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ประเทศทั่วโลกในขณะนี้ และมีรายงานหลายฉบับนะคะ ที่ออกมาชี้ถึงอาการของคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่มีอาการไม่เหมือนกับคนติดโควิดสายพันธุ์อื่นๆ อาการของคนไข้ที่ติดโควิดสายพันธุ์เดลต้าจะมีอะไรบ้าง วันนี้ลีก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะคะ ซี ดี ซี เผยผลข้างเคียงรุนแรงของวัคซีนไฟเซอร์ในเด็ก หลังจากที่ฉีดไปแล้วกว่า เก้า ล้านเข็มในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีในอเมริกา จะเป็นผลข้างเคียงอะไรบ้าง เกิดขึ้นในเด็กอายุเท่าไหร่ รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะคะ อัปเดตประสิทธิภาพของวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์ว่าหลังจากที่ฉีดครบ สอง เข็มไปแล้ว ผ่านไป หก เดือน ภูมิคุ้มกันโควิดจะลดเหลือเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวในวันนี้ หลังจากที่ได้รายงานไปในอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่า วัคซีนกันโควิดของไฟเซอร์ หลังจากที่คุณฉีดเข็มที่สอง ครบ หก เดือน ภูมิคุ้มกันจะลดลงเหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และทาง ซี อี โอ ของไฟเซอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่า มั่นใจมากว่า booster shot ของไฟเซอร์จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านโมเดอร์นาก็ไม่น้อยหน้านะคะ เพราะว่าในเมื่อเช้าวันนี้ได้ออกมาแจ้งว่า วัคซีนของโมเดอร์นาหลังจากฉีดครบ สอง เข็ม หก เดือน ภูมิคุ้มกันจะลดเหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดที่สูงกว่าไฟเซอร์นะคะ เพราะว่าไฟเซอร์มีเพียงแค่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากฉีดไปแล้ว หก เดือน แต่ว่าทางด้าน ซี อี โอ ของบริษัทโมเดอร์นาก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะว่า ตัวเลขที่เก็บมาได้เป็นข้อมูลการวัดประสิทธิภาพของวัคซีนโมเดอร์นาก่อนที่จะมีไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาระบาดในสหรัฐนะคะ หรือหมายความว่าวัคซีนของโมเดอร์นาอาจจะป้องกันโควิดได้ต่ำกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีสายพันธุ์เดลต้าเกิดขึ้น ส่วนอัปเดต booster shot ของ Moderna ทาง ซี อี โอ ของ Moderna ก็ได้แจ้งนะคะว่าจากข้อมูลที่เก็บได้จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีการแจกจ่ายวัคซีนเข็มที่ สาม ที่เป็น booster shot ก่อนที่ฤดูหนาวในสหรัฐจะมาถึง ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่ ซี อี โอ ของ Pfizer ออกมาแจ้งให้ทราบนะคะว่า booster shot จะมีความจำเป็นมากๆในเวลาไม่ช้านี้ ส่วนสถานการณ์โควิดในประเทศอื่นๆ หลังจากมีโควิดสายพันธุ์เดลต้าเข้าไประบาด ก็ยังคงย่ำแย่อยู่มากนะคะ เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียกำลังจะก้าวเข้าสู่การล็อกดาวน์ครั้งที่ หก ส่วนเมืองปักกิ่งประเทศจีน ล่าสุดได้มีการยกเลิกงานอีเวนต์ประจำปีของเดือนสิงหาคมทั้งหมด ซึ่งประเทศจีนก็ได้ต่อสู้กับโควิดมาตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนะคะ โดยในเมื่อวานวันเดียวนะคะ ในประเทศจีนมีผู้ติดเชื้อโควิดใหม่เพิ่มขึ้นมา หกสิบสอง คน และทางการรัฐบาลจีนได้ยกเลิกงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในประเทศจีนในเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากยืนยันได้ว่ามีคนติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้า สาม คน ซึ่งเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้ก็ได้แพร่กระจายไปมากกว่า สิบเจ็ด มณฑลในประเทศจีนนะคะ ส่วนประเทศฝรั่งเศสและอิตาลีตอนนี้ก็มีการประท้วงอย่างหนัก หลังจากที่ทางรัฐบาลออกกฎให้ทุกคนมีบัตรการฉีดวัคซีนถึงจะเข้าร่วมทำกิจกรรมทางสังคมอย่างปกติได้ ที่อิตาลีจะเรียกบัตรฉีดวัคซีนนี้ว่า Green Pass ส่วนที่ฝรั่งเศสจะเรียกว่า Health Pass นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการบังคับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้ไปฉีดวัคซีนอย่างอ้อมๆ ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนและไม่มีบัตรวัคซีนที่ว่านี้ ก็จะไม่สามารถเข้าไปทานข้าวในร้านอาหาร ดูหนังฟังเพลง เข้าชมพิพิธภัณฑ์ หรือว่าเข้าไปในสนามกีฬาเพื่อที่จะเชียร์ทีมโปรดได้ ตามรายงานข่าวต่างประเทศนะคะ มีผู้คนจำนวน แปดหมื่น กว่าคน ได้เข้าร่วมการประท้วงรัฐบาลอิตาลีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีผู้คนหลักพันคน เดินประท้วงที่ปารีสในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกัน โดยมีการเผชิญหน้ากับตำรวจด้วยเป็นบางทีตามที่เห็นในข่าวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการชุมนุมประท้วง เดินประท้วง เพื่อต่อต้านที่รัฐบาลบังคับให้ประชาชนต้องมีบัตรวัคซีน ถึงจะเข้าร่วมทำกิจกรรมตามปกติในสังคมได้ อย่างเช่นการทานข้าวข้างนอก หรือว่าการดูหนังฟังเพลง กลับมาที่อเมริกานะคะ นิวยอร์กซิตี้ ล่าสุด นายบิลเดอร์บลาซิโอ นายกเทศมนตรีเมืองนี้ก็ได้ประกาศว่าจะนำมาตรการโชว์บัตรวัคซีนนี้มาใช้เช่นกัน ตามหลังประเทศอิตาลีและก็ฝรั่งเศส โดยจะเริ่มทดลองใช้กฎนี้ในอาทิตย์ของวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ และจะใช้มาตรการนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ นอกจากนั้นทางเมืองนิวยอร์กซิตี้ล่าสุดก็เพิ่งยกเลิกงานแสดงรถยนต์ประจำปีไป สืบเนื่องมาจากโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดอย่างหนักนะคะ ส่วนที่รัฐเซาท์ดาโกตาก็กำลังเป็นกังวลกับงาน Sturgis Rally รถมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดของรัฐ ที่คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานนี้กว่า เจ็ดแสน คนนะคะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วงานนี้ก็ได้มีการจัดตามปกติ และมีผู้คนไปเข้าร่วมกว่า สี่แสนหกหมื่น คนในขณะที่มีโควิด สิบเก้า ส่งผลให้มีผู้คนติดโควิดจำนวนมากหลังจากที่เข้าร่วมงานดังกล่าว ไว้มีอัปเดตสำคัญต่างๆของเมืองอื่น รัฐอื่นนี้ก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ใครไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญของสหรัฐอเมริกาก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ข่าวคราวของโควิดก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะในสหรัฐอเมริกา เพราะอย่างที่ทราบนะคะว่าไม่ว่าคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนก็มีโอกาสที่จะติดโควิดได้ แต่คนฉีดวัคซีนแล้วจะมีโอกาสติดโควิดน้อยกว่ามาก อ้างอิงจาก director ของ ซี ดี ซี หลายคนจึงเป็นกังวลนะคะว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวเองติดโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่เป็นสายพันธุ์ที่รุนแรง โดยอาการของคนติดโควิดสายพันธุ์เดลต้าก็จะไม่เหมือนกับสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ คนติดโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมจะมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่น หายใจลำบาก มีไข้สูง และมีอาการไออย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคนที่ติดโควิดสายพันธุ์เดลต้าจะมีอาการคล้ายกับคนเป็นไข้หวัดธรรมดา จะมีอาการปวดหัว น้ำมูกไหล และเจ็บคอนะคะ อ้างอิงจากรายงานของประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นหากคุณมีอาการคล้ายๆจะเป็นไข้หวัดธรรมดา ปวดหัวเจ็บคอน้ำมูกไหล ก็ให้ระวังไว้หน่อยนะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เราไปต่อกันที่เรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กนะคะ วัคซีนไฟเซอร์ได้มีการแจกจ่ายให้เด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีไปแล้วกว่า เก้า ล้านคนนะคะ และหลังจากฉีดให้เด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีไปแล้วกว่า เก้า ล้านคน มีเด็ก เก้าพันสองร้อยสี่สิบ คนได้รับผลข้างเคียง ซึ่ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอาการจากผลข้างเคียงของวัคซีนที่ไม่น่ากังวลนักนะคะ อย่างเช่นอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อส่วนที่ได้รับวัคซีน แต่ว่ามี เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับผลข้างเคียงที่รุนแรง โดย สี่เปอร์เซ็นต์ เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อ้างอิงจากรายงานของ ซี ดี ซี ที่ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ ซึ่งอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็เป็นอาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนในผู้ใหญ่เช่นกันนะคะ อย่างที่ช่อง LEE USA ได้รายงานไปในเมื่อเกือบเดือนที่แล้ว ที่ว่า อย.สหรัฐได้ออกมาเตือนถึงอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบที่เป็นผลข้างเคียงที่พบได้ยากในวัคซีนไฟเซอร์และก็โมเดอร์นา ซึ่งทาง ซี ดี ซี ก็บอกนะคะว่าเป็นผลข้างเคียงที่พบได้ยากมากๆ โดยจากอัปเดตล่าสุดของ ซี ดี ซี จากคนทั้งหมดที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นากว่าร้อยล้านโดสในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่มีการจ่ายวัคซีนมาจนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีคนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน มีอาการเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ และกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นั่นก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย